ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังอัมหากัง ขิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปัฏฐิตังมะมะ ขิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถา เววาชันตุสัพพโรโค วินาศตุมา เมภวะตุอันตรายโย สุขี เท ยุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง พ ลันติอาทาสิเม อากาสิเม ยาติเม
ตาสภา
จะเมเปตานังทักขินังทัชชาโปเพกตมโน
สรัง
นาหิโรนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตัง
เป
ตานามัทธายาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโค
ทักขิ
ขินาเทนาสังฆามิสุปฏิทิตาเทคราช
ตังหิตายะ
ยาสถานาโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะอายัง
นิทัส
สิโตเปตานาโปชาจักตังอุลาราพลันจะเพโคนมโน
ปทิน
นางอัมเหหิปนยังปสุตังอนาปกันติมยาปนยังปสุตัง
อนาป
ปกันติ
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยา ชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ